และเมื่อถึงวันครบกำหนดชำระหนี้จากลูกหนี้ เราก็จะเข้าสู่เมนูเดิมค่ะ นั่นก็คือเมนูการเงิน รับเงิน แล้วก็รับชำระหนี้นั่นเอง คลิกที่ปุ่มเพิ่ม ใส่วันที่ใบเสร็จ สมมุติว่าเป็นวันที่ ยี่สิบ เลือกลูกค้า คลิกตกลง คลิกที่ส่วนของใบกำกับ ขึ้นว่ากรุณายืนยันเพื่อบันทึกข้อมูล คลิกตกลงค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงรายการที่ยังค้างชำระของลูกหนี้รายนี้ขึ้นมา เราดับเบิลคลิกที่เอกสาร Invoice Number สอง นี้เลยค่ะ สิ่งที่แตกต่างจากการรับชำระหนี้แบบปกตินั่นก็คือ ภาระภาษีตรงนี้จะโชว์ขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มยอดเงิน สามร้อยหนึ่ง บาท คลิกตกลงค่ะ จากนั้นคลิก เอฟ ห้า ทำงาน จะขึ้นว่ายอดชำระตามใบกำกับไม่เท่ากับยอดชำระจริง ให้คลิกตกลง คลิกตกลงอีกครั้งนะคะ สังเกตช่อง แวต กรณีรับค่าบริการ โปรแกรมจะแสดงยอดเงินขึ้นมาให้เลย ซึ่งตัวเลขนี้จะนำไปลงบัญชีในส่วนของรายวันรับให้ด้วย สมมุติว่าลูกค้านำเงินมาชำระหนี้เป็นเงินสดทั้งจำนวน คุณก็จะต้องใส่ในช่องของจำนวนเงินสด สี่พันหกร้อยหนึ่ง บาท คลิกปุ่มบันทึกข้อมูล จากนั้นเราจะไปดูการลงบัญชีในส่วนของรายวัน คลิกที่บัญชีลงประจำวันรายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี เลือกสมุดรายวันรับ จากนั้นลอง Alternate L เพื่อเลือก อาร์ อี Number สอง ที่เป็นรับชำระหนี้บริษัทอันติมา คลิกตกลง เพื่อที่จะดูว่าโปรแกรมนั้นเดบิตเครดิตถูกต้องหรือไม่ โปรแกรมเดบิตเงินสด สี่พันหกร้อยหนึ่ง บาท เครดิตลูกหนี้ สี่พันหกร้อยหนึ่ง บาท เดบิตภาษีขายรอเรียกเก็บ ซึ่งตอนที่เรามีการเปิดบิลขายนั้น โปรแกรมได้เครดิตภาษีขายรอเรียกเก็บไว้ เพราะฉะนั้นตอนที่เราทำการรับชำระหนี้ โปรแกรมจึงเดบิตภาษีขายรอเรียกเก็บทิ้ง และเครดิตด้วยภาษีขายออกไปนั่นเอง